เออ
เรียบร้อย
แม่ได้บ่เบิ่งเบิ่งโชว์แน่
ได้ครับ
เออ <laughs> โอเค เออ
ไม่แสบตา
เฮ้ยนี่ ไปแล้ว ดูรถ ว่ามีเปลี่ยนไปเนาะ
ใหญ่แฮง โอ้
มามา มองไปแล้ว
โอ้โห โอ้ ตัวใหญ่แฮง
นู่น
อัน <laughs> ได้บ่ ได้บ่ เอา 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 เอา
เฮ้ย เอา เอา
เอา เอา
รถหายว่ะ รถหาย <laughs> รถหาย
เห็นบ่ เออ ไป
ไหนวะ โดดไป กลางป่า เออ นี่ไง
ได้
ตัวน้อยอะ
โอ้ <laughs> หมานแท้วะ
กบ กบ
โอ้
พญา ตัวพญา
ได้กบอะ จับดีนะ
แหวกแหวกเด้
<laughs> เว้ย โชว์ด้วย เออ